สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ทั่วโลกมาพบพ้อกับบ่าวแก้วคนโกสุริโยบันทามีแต่โกไปหน้าเงินสิใช้ก็บ่สรุปแล้วก็คือ <laughs> บ่อั่นบ่เกิดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บ่าวแก้วก็บ่มีประสบการณ์ในเรื่องของการปลูกเห็ดเลยเด้อพี่น้องบ่มีประสบการณ์เทื่อนี้ถือว่าเป็นเทื่อทำอิฐของชีวิตที่อั่นสบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ทั่วโลกมาพบพ้อกับบ่าวแก้วคนโกสุริโยบันทามีแต่โกไปหน้าเงินสิใช้ก็บ่มีพี่น้องเอ้ยทางช่อง Joykinju Channel พี่น้องที่กำลังติดตามมาชมคลิปนี้อยู่มักกดไลค์ถูกใจกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆฝากติดตามทางช่อง YouTube และก็ทางเพจ Facebook นำเด้อพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้อ่ามื้อนี้บ่าวแก้วสิมาถ่ายอั่นเห็ดเนาะพี่น้องอ่าเห็ดเฟืองเนาะหลังจากที่ปลูกไปตั้งแต่คลิปก่อนเนาะคลิปก่อนเนาะคลิปนี้เดี๋ยวสิมาเปิดอันให้พี่น้องเบิ่งบ่ฮู้ว่าสิเป็นหรือบ่เนาะตอนนี้บ่าวแก้วก็อยู่ที่สวนข้างเรือนเนาะพี่น้องเนาะสวนข้างเรือนก็มีต้นไม้หลายเนาะอ่าตอนนี้ก็เวลาบ่ายสามเนาะบ่ายสามกว่าๆพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิมาเปิดเบิ่งเห็ดว่าอั่นสิอั่นสิออกบ่เนาะพี่น้องจากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้ก็เป็นสี่มื้อพอดีเนาะพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปบ่าวแก้วที่ตามช่องบ่าวแก้วอยู่ก็ขอบคุณขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณที่ให้กำลังใจกันเข้ามาเนาะพี่น้องก็บ่าวแก้วก็สิพยายามเฮ็ดคลิปเนาะเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะพยายามพัฒนาคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวมื้อนี้สิมาเปิดเบิ่งเห็ดกันดีกว่าพี่น้องเริ่มปลูกเริ่มปลูกแต่วันที่เจ็ดเนาะพี่น้องวันที่เจ็ดมื้อนี้วันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดแล้วมื้อนี้เนาะบ่ฮู้ว่าสิเกิดให้หรือบ่เนาะนี่แหละเดี๋ยวลองมาเปิดเบิ่งพร้อมกันพี่น้อง สรุปแล้วก็คือ <laughs> บ่อั่นบ่เกิดเด้อพี่น้องเด้อบ่เกิดซ้ำเนาะเป็นราหน่อยๆหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องบ่หลาย ขึ้นขึ้นราหน่อยหนึ่งบ่หลาย เออสงสัยอากาศมันสิเย็นไปบ่พี่น้องหรือจั่งใดบ่รู้เนาะเพราะว่าหว่าง สองสาม มื้อนี่อากาศมันมันก็สิเย็นๆแหน่จักหน่อยเนาะ เนี่ย บ่เกิดให้เลยเนาะ มิด เห็นเงียบเลย มิดซิมๆบ่เกิดบ่เกิดให้เลยพี่น้อง เนาะ โอ้สงสัยสิได้เอาน้ำมาหดแล้วก็คลุมไว้อีกจัก อาทิตย์หนึ่งพู้นล่ะพี่น้อง เพราะมันบ่ร้อนเนาะอากาศมันเย็นพี่น้อง บ่เกิดให้ซ้ำ นะ คือสิ ปะไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ่เกิด เดี๋ยวสิเอาเอาน้ำมาหดมันจักหน่อย <laughs> บ่ได้กินซ้ำ โอ้ย เดี๋ยวเด้อ บ่สำเร็จบ่สำเร็จ เอ้า คุมไปก่อนพี่น้องคุมไปก่อน บ่สำเร็จพี่น้อง เห็ดบ่เกิดซ้ำเนาะเห็ดบ่เกิดซ้ำเนาะอันนี้บ่แก้วก็บ่มีประสบการณ์ในเรื่องของการปลูกเห็ดเลยเด้อพี่น้องบ่มีประสบการณ์เทื่อนี้ถือว่าเป็นเทื่อทำอิฐของชีวิตที่อั่นลงมือปลูกเห็ดเนาะอันนี้ก็บ่แก้วสิลองคุมถิ้มไว้จักอาทิตย์หนึ่งก่อนเนาะว่าสิเกิดหรือบ่เนาะ นี่แหละพี่น้อง เนาะ บ่เกิดบ่ได้กินซ้ำเนาะ ก็ เดี๋ยวถ้าถ้าเบิ่งอีกจักอาทิตย์หนึ่งเนาะอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวสิมาเปิดเบิ่งอีกว่าสิเป็นหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยนี่แหละ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะถือว่าเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนเนาะ อ่าให้เราได้เรียนรู้ได้ศึกษาเนาะแล้วก็สิได้เอาประสบการณ์นี้ไปปรับปรุงในอันข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะนะตอนนี้บ่าวแก้วก็อยู่ที่สวนข้างเฮือนเนาะพี่น้องสวนข้างเฮือนก็มีต้นไม้หลายหลายชนิดคือกันเนาะมีทั้งต้นมะพร้าวเนาะต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวต้นมะม่วงเนาะข้างกำแพงฝั่งพู้นก็เป็นเป็นหนองสระเนาะเป็นหนองสระแล้วก็จะมีสวนผักที่อั่นบ่าวแก้วมักไปถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งประจำก็สิอยู่ฝั่งนี้เนาะพี่น้องเนาะหนองสระทางนี้ก็สิเป็นอันทางเข้าทางเข้าทางเข้าหนองสระเข้าสวนเนาะพี่น้องอ่าปลูกต้นไม้ไว้หลายหลายหลายอย่างอยู่เนาะนี่ก็เป็นต้นอันอะโวคาโดเนาะต้นอะโวคาโดคนนี้ก็คือสิบ่รอดแล้วล่ะพี่น้องตายเนาะเอาเพิ่นมาปลูกไว้เพราะว่าเพิ่นนั่นอันเกิดอยู่ข้างเรือนแล้วย้ายเพิ่นออกมาอยู่พี้นะบ่ฮู้ว่าสิรอดหรือบ่หรือแนวใดบ่ฮู้เนาะพี่น้องนะเริ่มเริ่มตายแล้วเนาะแต่ต้นนี้รอดต้นนี้รอดต้นนี้ถือว่ารอดเนาะพี่น้องแล้วก็มีต้นข่าเนาะข่าแหน่อันนี้อันนี้ก็สิปลูกอันมันเป็นต้นอิหยังวะบักแตงนะพี่น้องน่าจะเป็นต้นบักแตงนี่แหละเนาะต้นบักแตงเนาะแล้วก็มีต้นสะเดาอันนี้ก็เป็นโรงเก็บฟืนเนาะพี่น้องโรงเก็บฟืนต้นสะเดาต้นมะกอกนี่แหละเนาะแล้วก็ต้นข่าตัวนี้เป็นป่าข่าพี่น้องมีต้นมักมี่เนาะต้นมักมี่ภาษาไทยเอิ้นขนุนเนาะนี่แหละนี่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็คือสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งแต่ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะไว้คลิปหน้าเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะสิเป็นคลิปหยังก็รอท่าลุ้นท่าเบิ่งต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พี่น้องมักกดไลค์ถูกใจกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆและก็เป็นกำลังใจให้กับบ่าวแก้วด้วยพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็สุขสบายดีพี่น้อง